สวัสดีครับพี่น้องช่องอิสานDCครับ วันนี้มีกับข้าว มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้องวันนี้มี นำเสนอนะครับช่องอิสานDCวันนี้มีตำส้มครับ ตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งแล้วครับ แจ่วปลาร้าครับผมแจ่วปลาร้า กินกับต้มข่าครับผมต้มข่าอ่อนครับผม แซ่บๆครับพี่น้องนี่ครับ กันโดนแล้วครับช่องอิสานDC บ่ได้มา ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ กะ จักบ่ฮู้สิลงคลิปหยังครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้เชิญแซ่บเด้อครับพี่น้อง ตำส้มครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง อ่ะ แบบ บ้านๆครับอิสานDCอยู่ในเมืองหลวงครับ อ่ะ เชิญแซ่บครับพี่น้อง ปั่นข้าวเหนียวครับผม มันแซ่บบ่ครับผมฝีมืออิสานDCครับผม สุดจวดสุดจวดพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องครับ เรื่องที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ก่อนจะกินข้าวกินอย่างไรให้มันแซ่บๆครับผม ลองยาจักเม็ดนึงครับผม เป็นอายุวัฒนะครับผมแก้ปวดเมื่อยครับผม เป๊กหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ ลูกฮอทดอกครับผม ตำแจ่วกับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผู้ใดที่บ่ทันติดตามนะครับกดติดตามนะครับช่องอิสานDC ช่องของคนอีสานช่องของคนศรีสะเกษผม กินกินไปไปครับพี่น้อง เบิ่ง เนาะ ขาอ่อนครับ ขาแดงครับพี่น้อง ปอกขาอ่อนครับผม อันโต้ปอกแล้วมันบ่แซ่บเลยพี่น้องมันต้องต้มจั่งซี้มันจั่งแซ่บ เราได้ปอก โอ้แซ่บคัก แต่พริกปลาร้าพริกปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้แซ่บขนาด มื้อนี้ เป็นโหลนปลาร้าครับ นี่ ปลาแดกมาจากศรีสะเกษครับผม ปลาแดก ปลาขาวน้อย ปลากระเดิด กระเดิดพี่น้อง เอามาโหลน ปลาแจ่วบองแล้วก็มันโหลนน้ำมันครับพี่น้องมันสุกครับพี่น้อง เราต้องกินสุกๆเด้อครับพี่น้องซุมื้อพยาธิมันหลายครับพยาธิตกไวๆในตับ กินน้ำฟังเสียงเพลงนะครับพี่น้อง ม่วนกุบพี่น้อง บ่หาความสุขชาตินี้สิหาความสุขตอนใดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ม่วนครับผม ผักแจ่วครับ บักเขือครับ ม่วนกับเสียงพิณครับผมพี่น้อง แจ่วบักเขือครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้ YouTube นี่เขาเริ่มสิปิดกั้นแล้วครับพี่น้อง ยอดคนเบิ่งบ่หลาย กะช่องก็เริ่มบ่ค่อยโชว์นะครับพี่น้อง เปิดสาธารณะแล้วก็บ่ค่อยจั่งใด ยอดไลค์ก็บ่ขึ้น ยอดซับก็บ่ขึ้นครับพี่น้อง จั่งใดดีเนาะ ก็สู้ๆ ครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเพื่อโด่งดังครับผม เฮ็ดเพื่อความบันเทิงของพี่น้อง อ่ะ เจียวผักบุ้งครับ แซ่บ จ้ำเบิ่งกันนะ แซ่บ อาหารอีสานกินกับอาหารกรุงเทพฯ มันคือจั่งใด กินกับฮอทดอกเบิ่ง แจ่วกับตำบักหุ่ง เข้ากันเด้พี่น้อง นี่ ก็คือกินกากหมูแหละพี่น้อง แซ่บหลาย นี่ก็โรคระบาดมันก็จางๆ ลงแล้วเนาะพี่น้อง ก็พอมีงานมีหยังแหน่แล้วเนาะ ก็สิบ่ร้ายแรงคือแต่ก่อนแล้วล่ะครับ โรคระบาด โรคโควิดนี่ ก็พอลืมตาอ้าปากได้คนอีสานเนาะ ก็ขอให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นเด้อครับเด้อเนาะ จั่งใดก็สู้ๆ เด้อครับ ขาอ่อนเด้อพี่น้อง ข่าอ่อนมาแต่บ้านครับพี่น้อง มาแต่ศรีสะเกษครับผม อยู่บ้านธาตุทองนะครับ ข่าอ่อน มีไร่ครับ ไร่ของผมเองครับ ไร่ข่าอ่อน สนใจติดต่อ ถ้าอยู่ละแวกบ้านธาตุ บ้านธาตุทอง บ้านโพธิ์เงิน บ้านลม สนใจเข้าไปสั่งได้นะครับผม คุณแม่ผมเล่าขายอยู่หั่นครับผม เป็นธุรกิจของคุณแม่ครับ ข่าอ่อนครับ อยากมักข่าอ่อนแจ่วน้ำพริกน้ำหยังเด้อครับผม ต้องไปสั่งยามเช้าเด้อครับผม ถ้าสวยๆแล้ว คุณอาจซื้อบ่ได้ครับ เพราะว่าเขามื้อหนึ่งคือสับบ่ได้หลายนะครับ สับแค่ตามออเดอร์คนสั่งเท่านั้นครับ เพราะกำลังขยายให้ ขยายบ่ปลูกอยู่ครับ คือว่ามื้อหนึ่งมันออกบ่หลายครับ ก็มีลูกค้าประจำนำแหน่ ลูกค้าจอดนำแหน่ แล้วมันก็แซ่บเลยครับผม ถึงแจ่ว คุณสิไปแกงใส่หมู สิไปซุปก็แซ่บ ข่าแดงนี่ครับ เส้นออกไปทางไอ้เส้นบ้านธาตุนะครับ ออกไปทางไอ้บ้านพรมทองครับ เลยร้านมันไปจักหน่อย อยู่ซ้ายมือ สิมีบ้านเรือนไทยอยู่ มันสิมีป่ากล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมทอง มีกล้วยหอมทองขายนำครับ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า มะม่วง แล้วก็มีข่าแดง ข่าแจ่วเนี่ยครับพี่น้อง บางเทื่อก็มีพริกนะครับ ปลูกพริกขายนะครับ ปลูกพริก พริกอ่อนครับ ปลูกพริก ปลูกหยัง มีหน่อไม้ ดีกับหน่อไม้ บางทีหน่อไม้ออกก็มีหน่อไม้นำครับ เป็นเกษตรแบบเกษตรพอเพียงนะครับพี่น้อง ถ้าผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเด้อครับพี่น้องเด้อ เชิญชวนเชิญแซ่บกันครับผมพี่น้อง บ่ระยะได้ห่าง เป็นแซ่บครับ คุณยังห่อนๆ โอ้ นะครับ ฟังเสียงแคนม่วนๆ เสียงพิณม่วนๆ ครับผม จักเป๊กครับผม เพื่อความรื่น โฆษณาครับ กินเราเนี่ยกินให้มีคุณก็มันก็ดีต่อสุขภาพแล้วพี่น้อง เฮากินให้กินข้าวแซ่บอย่ากินหลาย แม่นกินแบบไปหาเรื่องเขานี่กินแบบเมื่อเป๊กสองเป๊กนี่กินเจริญอาหารครับพี่น้องระบบขับถ่ายเลือดมันสิดี บ่แม่นกินแบบ มันล่างสองล่างเลยพี่น้องกิน เรา มีคุณและมีโทษถ้าเรากินแบบมีคุณ มีประโยชน์ มันก็รักษาสุขภาพระบบเผาผลาญเฮา ครับ ได้ดีครับผม คุณสินเอ้าเศร้าอย่างเนาะเขียวๆเนาะ นี่ครับ บาวานกินแบบจังไดคือบ่ให้อ้วนครับ นี่ครับบาวานมีสูตรลับครับ เมืองอิสานDCครับมีสูตรลับ นี่คือใบชาลดน้ำหนักครับผมสรรพคุณ เดี๋ยวกินก่อนที่สิบอกสรรพคุณให้ฟัง หัวก่อน กินอย่างไรก็บ่อ้วน เนาะ เป็นหยัง ก็กินบ่อ้วน นี่คือ ชาลดน้ำหนักครับ บาวานเป็นตัวแทนจำหน่ายครับผม อิสานDCเป็นตัวแทนจำหน่าย ถ้าสนใจติดต่อมาได้ใน ทาง ช่องอิสานDCหรือ Facebook ไพวันพุทธสิงห์ จอมาได้ จำหน่ายซองละ200 บาทถ้าสั่ง5ซองฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ แน่2ซองฟรีบ่ครับ2ซองบ่ฟรีค่าจัดส่งครับเพราะว่า ผมเป็นตัวแทนครับผมเป็นเจ้าของครับ <laughs> ผมเป็นตัวแทนขายครับ ผมเป็นเจ้าของครับแต่ผมเจ้าของผมฟรีค่าจัดส่งครับ นี่ผมไม่เป็นเจ้าของครับ นี่เด้อชาลดน้ำหนัก เราสามคุณให้ฟังเลยครับผมกินอย่างไรก็บวชครับพี่น้องผู้หญิงมีผู้หญิง อ้วนน้ำหนัก 70-80 กินครับระบบขับถ่ายดี อ่านสรรพคุณให้ฟังครับผม ช่วยระบาย ลดพุงแหม อันนี้ ข้อสำคัญเลยช่วยระบายลดพุง มีคอลลาเจน ลำไส้ล้างลำไส้พิษแม่ล้างลำไส้ ล้างพิษในลำไส้ คนเฮากินอาหารมันมีพิษเด้เนาะ มีพิษเป็นตัวขังในลำไส้ ตัวนี้ช่วยล้างลำพิษล้างสารพิษในลำไส้ให้ลำไส้เฮาสะอาดโล่ง ล้างไขมันที่ว่ามันอุดตันในไขมันในไส้ พุดออกไปเลย นี่ครับไม่มีน้ำตาล นี่ พุงยุบไผ่ เริ่ม ผมก็ค่อยอ่านหนังสือค่อยออกบันไดดอก ดื่มชาทุกคืนก่อนนอน แช่ชาในน้ำร้อนจัด เฮาต้องแช่ชา ต้มน้ำร้อนแก้วหนึ่งนะครับ เฮาต้องแช่ชาในน้ำร้อนจัดเด้อ อย่าร้อนแฮงปานใดเด้ เอาแบบร้อน แบบร้อนพอได้เป่านะ ปริมาณ ชาร้อนจัด 150 องศาถึง 200 องศา นี่ ความร้อน มีธาตุหนัก ธาตุหนัก แร่ธาตุ 30 นาที แช่หนัก แช่ประมาณ 30 นาทีถึง 15 นาที แช่ไว้ รสชาติมันสิได้ออก ครับ ส่วนประกอบ ใบมะขามแห้ง นี่ บ่แม่นแต่มีชาซื่อๆ เด้ มีใบมะขามแห้ง หญ้าหวาน แม่ ใบเตยหอม นี่ ดอกมะลิ นี่ มะตูม บุกชาจีน ตัวนี้สำคัญคือบุกชาจีน มีชาจีนนำ แต่มีส่วนผสมมะขามแห้ง หญ้าหวาน ใบเตยอ่อน บอมะขิง มะตูม และก็ชาจีน มีส่วนผสมครับ ส่วนผสมของเขานะครับ ถ้าสนใจติดต่อกันได้ครับผม ช่องอิสานDC หรือช่องเฟซบุ๊กไพวัน ภูสิงห์ ซองหนึ่ง 200 บาท ถ้าคุณสั่งห้าห่อ ฟรีค่าจัดส่งครับผม ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม กินแล้วหุ่นดี กินแล้วบ่อ้วน คือบ่าววันนี่ครับ บ่าววันกินแล้วบ่อ้วน แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ เฮาต้องบ่ห่วงเลยว่าเฮากิน เฮามักของแซ่บๆ เฮากินเฮาย้านอ้วน บ่ต้องเคิงหน้าเคิงหลัง เฮากินเฮาสิย้านอ้วนบ่ กินไปโลดครับพี่น้อง เกิดมาชาตินี้ ของแซ่บกินโลด เกิดมาชาติหนึ่ง พี่น้องสิไปกินชาติใด ของแซ่บๆ ตายได้กินบ่ เขาไปเคาะโลง ป๊อกป๊อกป๊อก โอ้ นี่เด้อปลาแซลมอน นี่เด้อปลาทูน่า นี่เด้อหมึกซาซิมิ ได้กินบ่ บ่ได้กินครับ ตายไปแม้เงินก็เอาไปบ่ได้ ร่างกายก็เอาไปบ่ได้ สิกิน สิงึดหยัง อยู่คือบ่กิน กินแล้วย้านอ้วน นี่ครับ ตัวซอย ชาลดน้ำหนัก กินบ่อ้วนครับ มาทำพีนะครับเด้อ ชาลดน้ำหนักสั่งได้ที่บ่าววันหรือช่องอิสานDC หรือ Facebook ไพวันภูสิงห์ครับผม เป็นแทนจัดจำหน่ายครับผม อ่ะ เป็นซองเป็นอย่างไร อ่ะ ครับ ให้เบิ่ง ในซอง ซองหนึ่งมี 20 ซองครับ ซองหนึ่งมี 20 ซองเล็ก ในซองนี้เป็นอย่างสี่ครับ นี่ครับ กรองมาเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่น้ำร้อนได้เลยครับ ใส่ในแก้วครับผม ระบบขับถ่ายดี ตื่นแต่เช้าครับ พอคนสิถ่ายแบบระบบถ่ายดีครับผม เป็นหยังสองสามมื้อคือบ่ขี้ เป็นหยังวะ เอ๊ะ ระบบขับถ่ายคือบ่ขี้ สองสามมื้อขี้เทื่อหนึ่งครับ คุณผิดปกติแล้วครับ ระบบขับถ่ายคุณบ่ดีแล้วครับ คนเฮานี่กินมื้อหนึ่งเฮาต้องขี้ครับ กินต้องขี้ กินบ่ขี้ มันก็ไปอุดตันในลำไส้นะครับผม โอ้ เฮ็ดให้เฮาแบบเครียด เครียดปานนี้ เฮาก็น้ำหนักมันขึ้น ขึ้น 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 กินบ่ขี้มันก็เพิ่ม คือเฮายัด ยัด ยัดเข้ามันมีหม่องออกนะครับ มันก็น้ำมันไปไส ไขมันไปไส มันก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ในท้อง นี่ตัวนี้เป็นตัวซอยครับ ขี้ตรงเวลา ขับถ่ายดี ถ้าขับถ่ายดี เฮาขี้ตรงเวลา เฮาก็บ่แบกขี้ไปเฮ็ดงานเนี่ย เอ๊ะ เฮาแบกขี้ไปเฮ็ดงาน เฮาปวดขี้จั่งซี้ เอ้า เครียดเด้พี่น้อง มื้อนี้คือบ่ขี้ บ่ขี้สามมื้อ เอ้า เครียด บัดนี้เป็นผลต่อการงาน เป็นผลต่อจิตสมอง เป็นผลต่อเฮาความรู้สึกเครียด เครียด บัดนี้ ระบบเฮายังบ่ขี้ เครียด บัดนี้ บ่ม่วนบ่ กูสุขภาพบ่ดีบ่ คือบ่ขี้ตามเวลา นี่ครับ ตัวซอย ขี้ตรงเวลาครับ ปลุกแต่เช้า ขี้จวด จวด จวด พี่น้อง ขี้ง่าย ลดน้ำหนัก ผิวพรรณดี เฮาขี้แล้วเฮาผิวพรรณดี เฮาได้ขับของเสียออกจากร่างกายแม่นบ่พี่น้อง ผิวพรรณเฮาก็ได้เปล่งปลั่งพี่น้อง เป็นหยังคนสามมื้อสี่มื้อบ่ได้ขี้ เครียดพี่น้อง ของเสียบ่ได้ออกจากร่างกาย ผิวพรรณมันก็บ่ดี เครียดหมองคล้ำนะพี่น้อง ฝากไว้ ชาลดน้ำหนัก สั่งได้เลยครับผม ช่องอิสานDC อ่ะ น้อง จวด ว่าทำเพลงครับ จวดครับผม ครับ กินต่อครับพี่น้อง ตำส้ม นี่ครับ ครับ ขอบคุณ ถั่วเปา กินผัก กิน พี่น้องกินหลายปานใดก็ได้ นี่ครับ นี่ แทนจำหน่ายครับผม พี่น้องสั่งมาอย่าว่าบ่ได้ได้ครับผม ออเดอร์หลายครับผม ต้นใบหลายครับผมนี่ครับ มาสองมือกับเมื่อแล้วครับผม สินค้า นี่ครับผม นี่ นี่คือ สินค้าแค่ส่วนหนึ่งครับผม ยังมีโกดังอีกหลายครับผม ครับ พี่น้อง ติดใจมากินแล้วกินแล้วบอกต่อด้วยครับพี่น้อง ชาลดน้ำหนัก จะกินรส กินเข้าไป กินอย่างไรก็บ่อ้วน กินบอกเพิ่นลงหลัง เบิ่งอิสานDCเป็นตัวอย่างกินว่าซั่นล่ะ สวบมันโหลดของแซ่บๆตายไปบ่กินบ่ได้ดอก ตายไปบ่ได้กินดอกพี่น้อง คนเฒ่าอยู่ พอ60 70ดอก ตรงนี้60 70ก็ บ่หมดแล้วพี่น้องยามมันยังก็บ่แซ่บ แต่เฮาดูแลสุขภาพเฮาสิอยู่ได้เป็น100ปี แต่เฮา บ่ดูแลสุขภาพอยู่60 70ก็ไปแล้ว อยากกินหยังแซ่บๆพี่น้อง เอา เหรอ กึ่ง เข้าไป ครับ ยัดอีก เรื่องกินใส่ก็บ่อ้วน เพราะเขามี ชาลดน้ำหนัก ตัวซอย แซ่บกัน คือของห้องหลัง กินอะไรก็บวช จัดไปพี่น้อง โอ้ยทองอิสานDCกินปลาแสบพี่น้องแสบมันเนาะ กินมันแสบๆแล้วเนาะ กินบ่แสบกินหยัง กินแบบบ่แสบกินทำไม กินเฮ็ดหยัง นี่กินของมากินแซ่บกินข้าวทองมันต้องมีประโยชน์ นี่ ท้ายสุด ฝากไว้นำด้วยครับ สั่ง5ซองฟรีค่าจัดส่ง ซองหนึ่งมี20ซองซองใหญ่ซองหนึ่ง มี20ซองเล็ก ถ้าคุณสั่ง5ซองฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ ซองละ200บาท สั่งจั่งใด งง งงบ่ ว่าสั่งจั่งใด สั่งได้ที่เฟซบุ๊กไพวัน พุดสิงห์ครับผม กดมาเพิ่มเพื่อนไพวัน พุดสิงห์ กดมาปุ๊บ เก็บเงิน ตัวนี้ยังบ่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตรงนี้ คุณสั่งมา เราจัดส่งให้ได้เลยครับผม ซองละ 200 บาท ฟรีค่าจัดส่งครับผม และเรื่องรายละเอียดค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งครับผม สนใจติดต่อที่เฟซไพวัน พุดสิงห์ หรือช่องอิสานDC ครับพี่น้อง นี่ก็ฝากไว้นะครับเด้อ ช่องอิสานDC ฝากไปในอกอกใจครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือยัง เบิ่งแล้วกดติดตามเด้อครับเด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจให้ผมได้สร้างคลิปใหม่ๆ ได้มารับใช้พี่น้องอีก ก็นี่ข้าน้อย อิสานDC กล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีพี่น้อง ขอให้มีความสุขความสำราญ ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้เฮงๆ เฮงๆ และมีสุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนเด้อครับ